สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้ลูกค้ามาซื้อเครื่องหยอดข้าวโพด4แถวจานคู่นั่งขับแบบขาอิสระนะคะ มารับเองค่ะกำลังเอาขึ้นรถนะคะกำลังเอาขึ้นรถค่ะชักลอกขึ้นรถนะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องนะคะ ถังนะคะ ถังนี้จะมี4ถังถังละ5กิโลใส่ข้าวโพดได้5กิโลนะคะ5 4 20ค่ะทั้งหมดก็20กิโลแล้วก็ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลส2ถังนะคะ ใส่ปุ๋ยได้ประมาณ10กิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ จานที่อยู่ในถังจะเป็นจานแบบ4หุนนะคะข้าวโพดจะลงทีละ2เม็ดระยะห่างของต้นก็คือ20เซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมจาน แบบ3หุนครึ่งไปให้นะคะ จานสมหุนครึ่งนี้ก็จะลงทีละ1เม็ดระยะห่างของต้นคือ15เซนนะคะ ตัวนี้กำลังชักลอกลงเอาเครื่องลงบนรถ4ประตูนะคะ ลูกค้ามารับนะคะ ทีนี้คานเป็นคาน2ชั้นค่ะ คานเป็นคาน2ชั้นนะคะ ตัวคาน2ชั้น คานมีความกว้างเมตร 20นะคะ ทีนี้ดูขาที่เป็นโชคอัพตัวนี้ก็คือ ขาอิสระนะคะ จานที่แหวกเป็นจาน14นิ้ว จานใบขี้เมาก็จะมีโชคอัพ ตัวนี้สามารถหยอดตามเนินตามเขาได้นะคะ เวลาลงก็จะลงเท่ากันนะคะ ตัวนี้ขั้นบันไดหยอดไปตามขั้นบันไดได้ตามเขานะภูเขาอะไรได้หมดนะคะ ตัวนี้ ออกมาใหม่ล่าสุดนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ ที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเดชอุดมมากนะคะ ที่ไว้วางใจมาซื้อสินค้าร้านเราซื้อเครื่องหยอดข้าวโพด4แถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ไว้วางใจ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ นะกำลังเอาของนะทีนี้กำลังมัดนะคะ ต้องมัดดีๆนะคะ เพราะว่าเดินทางไกลนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้ ที่มาอุดหนุนสินค้าร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากค่ะ สวัสดีค่ะ